พี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน OFFICIAL ครับวันนี้เขาก็เดินทางมาฮอดแล้วครับ อยู่บนเวทีสาวน้อยครับ อันนี้โอ้ยอาจารย์เตาครับ อายุ 80 ปีนะครับ โมแทบจะหันนานี้ อายุ 22 ปีนะครับ
แม่
บ่ผ่านครับบ่ผ่าน บ่ผ่านบ่ผ่านจะได้หามือกลองไหม
อ้าวไปยังคือวางฉันอยู่นำกันคือวางฉัน
เอาเบิ้งเอาเบิ้งมาตีแต่แดดเซอร์เราเบิ้งครับ
บ่สาวลองสอนเพลงไงแหลมแหลมแหลมให้อาจารย์เตาฟังดู สอนเพลงไงแหลมเนาะ
ผมบ่อยากจะสอนเด็ก
เออเป็นบ่เขาบอกบ่อยากสอน
เพราะว่าผมตีบ่ได้แล้วอะ
เอาเอาโอ้ยทูดุกทูดุก
ดูถูกดูถูก
เออดูถูกเออเอาเอาเอา
ดูถูก
โอเคเอาเออ
จดจำจดจำ
จุดแล้วเจ้าแล้วนำไปใจไปใจเฮ็ด
ไม่เป็นฟิวส์แน่
เออเดี๋ยวที่สุดเนี่ยเอาเฮ็ดจังไดเอาเออเอา
เอา อันนี้มันเป็นข้อเดียว
เออเออเอาละเออเออ
ฟิวส์แน่
เออ
การตีกว่าเขาต้องวิจิตรนาการเด้บ่แม่นว่าสิเอาตามแผ่นความมันมันบ่มี
เออเอาเอามันมีความฝันเอาเอาไปดูเอาไปดูเออเออลงลงลง
ทูดูทูดูแย่กว่าทูดูแย่กว่า
เอออย่าอย่าอย่ามือกวากมาสมัครไว้เลยดิโอ้
กูนี่ซิดจ่าสิงโต
บาโซคนจริงลูกว่าได้ยินชื่อเดียวโอ้รายการ
ได้ยินเสื้อนี่ให้แฮตแตก
โอ้เอาเห็นไหมดูเห็นไหมดู
จับสูตรอยู่
เออ
จดละจำนะ
โอ้
มันคือบ่คือเก่า
โอ้ละโอ้ละเอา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 ไปดูเอาไปดู
เดี๋ยวขอ
ปาทูหัว
ไปไปไปปิ้นก็ปิ้นก็
เอา
เอาเบิ้ง
เอาตีก็ตึมแต่แนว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 โอ้ผังเอ้ยโอ้
ตรงอยู่นี่หาฟังตรงมาแรก
ฟิวฟิวฟิวยายแหลมไปฟังฟิวยายแหลมมันอยู่บ่คือเก่าอ่ะ
เอานี่แม่สาวติมยิ้มบ่ใจยิ้มบ่หวานมีหยัง
ตียังไรห้อง
มองมองมองรักใจดิเขาได้ทรงบ่
บอกบ่ได้ส่งครับตีเป็นหมอลำธรรมดานะครับ
เอ๊ะขาบลันดี
เอาเพลงไปแล้วเพลงไปแล้วเอา โอเคเอามอไซค์ห่างครับมอไซค์ห่างมาดิเอา เออเอา
ตึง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 
โอ้ดูดู
เอาปากแค่นั้น
เออ
ก็เนี่ยก่อน
เออ โอ้พี่เห็นเปลี่ยนมา เอาลูกส่งมานี่ลูกส่งเสียงอีสาน โอ้ เออพี่เห็นเปลี่ยนมา เออเก่ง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 
กองเก่งไปดิก็มาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมา
มีทูดูแข้ง
ดูถูกดู
โอ้ทูดูแข้งทูดูกันอ่ะเป็นไงครับ
อาจจะบ่เห็นตอนในเชิงเวทีสาม
โอ้ โอ้คือบอกตอนนี้สดอะ ฮะ
แล้วเดินดูกันนะผมต้องตกงานแท้
โอ้ตกงาน
กระจัดเปลี่ยนมาเรียนเบส
เอา
เมื่อเจอมือกลองคนนี้
เออเมื่อเจอคุณจองคนนี้เป็นไง
เราอาจจะบ่ได้อยู่เทิงสาวหน่อย พอแพ้แม่น้อง FC
เยี่ยมกว่า
พอแพ้แม่น้อง FC
เอาเปลี่ยนเพลงอีกแล้วเอา ฝากบักไว้แจ๊ดตึบตึบตีดีดีตีดีตีดีตึงตรุงตุงตีดีตีดีตีดีตีตีตีดีตีดีตรุงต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 ีดีตีดี
1 2 3
เออเออ สองจีสองจี ตึบหนึ่งตึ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 บตึบ ครับ โอ้ โอ้ โอ้ย่าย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  หมดแล้ว หมดแล้วเออ
ตัดไม้ไผ่ลำเลี้ยวเลี้ยวงาม
เคยเห็นบอลใน TikTok อ่ะ เพลงบังไฟโกบังไฟแสนใน TikTok
โอ้ย
ชื่อว่าหยังว่าบักปากโกนไหม
มันต้องเพลงอันบ่แต่ใส่ห่างคือพ่อใหญ่เฮ็ดนี่
ไอ้ ไอ้ ไอ้เกอตีเก่งไปไอ้ไปกินรถทั่วร์เลย
ไอ้เบิ่งบ่
โอ้ เดี๋ยวเจอพอจะใส่ห่างกันบ่
เห็นบ่ไอ้บาทเขากำลังหูได้ว่ามีนักดนตรีหลายความสามารถได้หลากหลายความสามารถปานนี้
โอ้เพลงนี่ตีได้สุดยอดเลย
เล่นได้ซุแนวครับ
ครับ
แต่บ่เป็นตาสิแตกจักอย่าง
โอ้
ถุย
ขอเทศขอเทศ
ขอโทษขอโทษ
ป้าป้า
เอามาเลยเอามาเลย
เอาขาขาขา
คุยกันก่อน
คุยกันก่อน จับขาใช่ไหมขาพวกไปแล้วมือ
เออนั่นละเออเออ
เปลี่ยนขาเปลี่ยนขามาเปลี่ยนมือไหม
มือกวางเอา โอ้โห
จับตูดดู
โอ้ยจับตัวดู
จับตา จับตาดู
บักพี่เข่าตาได้ไปติด เอา
จับตูดดู พี่เพ่งยากๆกว่านี้บ่
เอา
นี่เหรอนี่
มาเถือกมาครบ
อันนี้แค่
ซะเนี่ยไปใส่
แอปเปิลซื้อดอกอันนี้แอปเปิลมันซื้อ
ตึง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 โป๊ะ
บ่มีดอกตึกตึกโป๊ะ
ตึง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 โป๊ะ เออ
เออ โอ้ โอ้
เอามาขึ้นเกิน
เกิดเป็นมาโอ้เกิดเป็น
ตีเก่งปานนี้ก็มาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวป่ะ
เอาปลาโทษทูดูทูดูทูดูลาติโอ เอาพอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไปตอนนี้
ครับ